นี่จะร้องนะ ยังว่าเป็นตาสงสารมัน ก็ไปไหนไม่ได้ไปด้วยนี่มันร้องแกบอกเอาไปเลยสงสารมันสงสารมัน เดี๋ยวมันก็นอนหรอกมั้ง
มันนี่ไม่ได้เมื่อก่อนหรอก
พักเดียวแหละ
โอ้นี่แอร์เย็นดีไว้ก่อนเนี่ย
ก็อากาศเย็นเนาะ
เอาเลย
เอ้ย
ขายด้วยเหรอ
ฮะ
ผู้ช่วย
เกดมันมาช่วยส่งช่วยอะไรหรือเปล่า
ช่วยกัน อ๋อมาถ่ายบนเขาล้าง
แล้วชนบอกว่าจะถ่ายภาพเบ่งขี้ผ้าอะไรอย่าง
นึกว่าใหม่เป็นมือสองเหรอ
อันนี้มือสองตัวเนี่ยพ่อ
นี้
ถ้ามือใหม่อะตั้ง5-6 หมื่นโน่นในมาดบอกอะไป ของลิขิตในมาดเอามาดดีอยู่นะ
โอ้กบไม่เคยเล่นหรอกว่ะ
มันไปรู้ได้ยังไงกับไอ้กล้อง
จักเกิดมาก็ไม่เคย
เพราะว่ามันเป็นวิดีโอนะเนี่ยวะ
มี กล้องก็
สามครั้ง ครับ
ขีดบอกว่ามาถ่ายตูดพี่นี่มาหมดเลยเมื่อคืนนี่หัวเราะกันอยู่เมื่อวานเนี่ยพี่ขีดบอกโกโพบอกมาถ่ายตูดนี่โอ้ยเนี่ย <laughs> คนไข้เขาไม่
ไม่รอแล้ว
ยอมแล้วอ่ะ
คนไข้ใส่หัวอย่างเดียวแล้วไม่ยอมให้ทำนั้นแล้ว
ใจแล้วก็
ถอดใจดิเจ็บว่ะ
แม่เขาตั้งที่ไหนแล้วปากเบาะด้วยอ่ะ
แม่ปากบอกแกไม่ใช่ทนเด้อแม่เจ็บนิดหน่อยแกบอกอ่าน
โอ้ น่ะเห็นไหม
ฮะ
ถีบทอดพยาบาล
อ้าวอ้าวอ้าวหาเรื่องตายเลย
น่ะ เจ็บปะ
อ้าวเจ็บป่ะพ่อเขาก็ไม่ว่าหรอกพยาบาลน่ะแต่เราเจ็บอ่ะ
แต่เขาเจ็บอ่ะ แล้วตะกันเด้อลูกตะกันเด้อ
เมื่อวานนี่จะทำอะไรวะแม่มึงทำไหวไหมเออซื้อมาทำให้กินได้วะ ต้องถามก่อนถ้าพอรู้จะถามเดี๋ยวมึงโดน
เฮ้ยแอร์ผมติดยานัดแอร์นะ
ฮะ
แอร์
ต้อง
ใครจ่ายพ่อ
แกมา
อะไรเนาะมายุ่งกันได้ไงเข้ามาเฉยๆแล้วเนี่ยพ่อ จะดิเมื่อวานนี่
พ่อไปชวนพี่แมวมาเองนะ
แกก็บอก
พ่อจ่ายค่าน้ำมันนะ
<coughs> พอแม่ก็จ่ายแล้วเมียครับเคาน์เตอร์
อ้าวเอามาแลกช่วยเฉยๆอ่ะ
อ้าวพี่จ่ายมา1,500แล้ววันนี้เขารู้ ให้มา1,500น่ะ
ให้มา1,500
ใช่ไหมล่ะ
เออ
ว่าถ่ายสาว
ดี500บอกไปดิ
500
ถ่ายรูป ได้100
เอาได้100
เติมน้ำมันฟรี
วันนี้เท่าไหร่
100
ได้100นึง น้ำมันฟรีนะ
อืม
ถ้าเราพร้อมแล้วเขาเติมให้เองเหรอ
เราบอกเขาถ้าเรา
ทิ้งนี่เลย
มามันแม่มันก็ไม่มาหรอก
ฮะ
แม่มันก็ไม่อยู่โรงเรียนมีมันมีลิขิต6 คนมั้งวันนั้นน่ะครูแล้วก็พ่อมันพ่อเด็กนั่น
พ่อมันเองงั้นเหรอ ผมอยาก
6 คนมาสังสรรค์กันมากินกันอะไรกันที่พาไปกินหมูกระทะ ตากล้องเอ้ยตากล้องตากล้องเนี่ยให้ตั้งชื่อรัน
จะได้แต่งแล้วเนี่ยพ่อบอกว่าแต่งเดือนไหนอะพฤศจิกา ตุลาพฤศจิกานี่แหละพ่อบอกอะ
อย่าให้เติมกูจะหมดเงินหลาย
ไม่หรอก
ของน้องมานะก็ส่งไปแล้วไปเวียนคืนน้องมาโนพ่อไม่เวียนคืน
ฮะ
พ่อไม่เวียนคืน
อะไรอ่ะ
จ่ายไปอีก3 ปีก็หยุดหนูอะ
ใกล้ถึงที่ร้านส่งของจอดเยี่ยวอีกยกไม่ยอด
โอ้ผมยังไม่ปวดเลยพ่อปวดแล้วอะเที่ยวพร้อมกันเมื่อกี้
ก็
ได้มา 120,000เวียนมา120,000นี่ก็
หวานเสียวเนี่ย
อย่างนึงไปข้างนอกเรียบร้อยอะ
ตีว่าแพ้ยาเลยพอก็เปิดเทปติดซื้อปั๊บปั๊บปั๊บพอรู้สึกตัวแล้วอ่ะ
แหมใครว่าไม่คิดไม่นั่นอยู่บ้านนี่อีกอย่างนึงไปข้างนอกเรียบร้อยอะ
อยู่บ้านกระตุ้งกระติ้งอยู่
เอ้ยใครไม่รู้เขาหาว่าพี่กิจโอ้คึมคึม ที่ไหนได้อยู่บ้านอะ
โละเสื้อไปพ่อมันพ่อบอกกูใส่ปุ๊บ ออกมาแล้ว เร็ว ไปกะเพรา
เอ๊ะ ผัดไก่ใช่ไหมน่ะ
เออ
หนูเอาผัดเผ็ดไก่
กะเพราหมู แป๊บนึงนะคะสักครู่ค่ะแกงปลาดุก
จ้าหนึ่งจ้า
ผัดกะเพรา
ไปนั่งรอเลย ต้องเอาอะไร
หมูข้าวหมูข้าวหมู
ส่วนเอาอะไร
จมดุก ข้าวเปล่าต้มปลาก็มี ต้มก็มีอะไรก็มีข้าวเปล่ากับต้มก็มี
กินข้าวเปล่าต้มตรงนี้
ต้มกับข้าวเปล่าด้วยก็มี
กับไข่ดาว
โอ้ยโอ้ยพูด
เอ้ย
แม่
ลูกเต้าอยู่นี่หมดนะ หมอไม่เข้าไปให้อะไรคุยเอาไปไง
โอ้ย
ให้หมอรักษา
อุ้ยร้องไห้
ไปร้องทำไมแล้วมีใครทิ้งหรอกหมอไม่เข้าไปก็ติดต่อหมอตลอดแหละ
หมอแม่เข้าแม่
หมอไม่ให้เข้า พยายามทำใจดี
จะได้กลับบ้านแล้ว นี่ตาจนก็มานี่
มากันหมดเลย
แม่พอดี
มากันหมดมากันหมดไม่ต้องร้อง
เดี๋ยวก็ได้ออกแล้ว
เดี๋ยวก็ได้กลับบ้าน
เดี๋ยวได้ฟอกไตแล้ววันนี้มาทำใบรัดคิววันนี้
นี่มาเซ็น
คิวฟอกไต
เดี๋ยวแม่แข็งแรงมันจะได้กลับบ้านเราหมอแม่เข้าแม่
จำได้ไหมเนี่ย ได้ไหม
ทำใจดีๆแม่ทำใจดีๆรักษาเดี๋ยวหมอเขาก็รักษาหายกลับบ้านเรา
เดี๋ยวไปบ้านเราเนี่ยไปฟอกไตบ้านเราเนี่ยเราจะทำห้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวทำห้องรอแม่แล้วทำห้องทำอะไรให้แม่ไปฟอกไตที่บ้าน ให้แม่กลับฟอกไตที่บ้าน
กินข้าวได้หิวข้าวไหมล่ะ
เราไปใส่สายอ่ะใส่สายออกซิเจนด้วย
ทำใจต้องเข้มแข็งไว้อย่าไปคิดฟุ้งซ่าน เดี๋ยวก็ได้ฟอกไตแล้วก็มีแรงหรอก มาเห็นลูกไหมเนี่ยเห็นกล้องไหมเนี่ย
เนี่ยกล้องก็มานี่ลืมตาแม่ดูตากล้องนี่
หวัดดีแม่
แม่ แม่ลืมตา แม่ลืมตาสินี่หนูน้องกล้องมานี่
ยังไม่ลืมตา
แม่ลืมตาสิ แม่ลืมตาดูสิแม่
โอ๊ย ก็เพิ่งอันนี้
เหนื่อยมากเหนื่อย
ออกได้